สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะจากหลักสิบแบบนี้นะคะ ให้เป็นหลักพันจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ไปสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงทะเบียนผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปของ TikTok เนาะ ก็เลือกไปที่ TikTok ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาไปเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ บริการที่เราใช้นะคะก็คือ หนึ่งสองสามหนึ่ง นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy link ได้เลยนะคะ เราก็จะเอาเป็นคลิปแรกนะคะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ แปด นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสี่ บาทเอง จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกแค่ สอง ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย และในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนและมีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ ยอดเข้าชมของเราอยู่ที่ แปดสิบห้า คนเนาะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากยอดเข้าชมแค่ แปดสิบห้า คน ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คนแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์และเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ